มันทอดนะคะเคลือบกะทิกรอบๆนะคะเนี่ยค่ะอันนี้มันยังไม่เย็นตัวลงนะคะติ๋มจะลองชิมดูนะคะ กรอบมากเลยค่ะตามมือวิธีทำเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะวันนี้ติ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารกินเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ เป็นอะไรติ๋มจะทำอะไรเดี๋ยวมาดูเลยค่ะติ๋มไม่ได้ถ่ายคลิปสักพักแล้วนะคะพอดีช่วงนี้ติ๋มทำข้าวเกรียบส่งนะคะ ติ๋มจะทำมันทอดมันสาบนะคะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะคะอันนี้ไม้แหลมนะคะติ๋มจะเอานำแช่น้ำไว้นะคะแล้วก็จะมีหัวกะทิ น้ำตาล เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ติ๋มจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ ย้ายของออกก่อนใส่ถุงมือด้วยนะคะป้องกันมีดบาดนะคะ อันนี้มันเทศนะคะติ๋มล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เสด็จน้ำมาแห้งมาประมาณนี้นะคะ ติ๋มก็จะมาสไลด์นะคะ ตัดที่เราไม่ต้องการออกทิ้งค่ะ ใช้มีดสองคมนี่นะคะสไลด์เลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ถุงมือนี่มีดตัดไม่เข้านะคะ เพราะว่าติ๋มซื้อมาทั้ง200 บาทนะคะติ๋มมา ไว้สไลด์เขาเก็บนะคะ ติ๋มจะทำแบบนี้เรื่อยๆจนหมดมันนะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะทำยังไงติดตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ ติ๋มสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาเสียบไม้นะคะ ล้างก่อนนะคะไม้เราอาจจะสกปรกมามั่งนะคะ เอากระดาษซับน้ำมันเช็ดให้แห้ง ต่อไปติ๋มก็จะมาม้วนแบบนี้นะคะแล้วก็เสียบไม้นะคะ เนี่ยค่ะ มันกรอบนะคะ มันจะมีหักมั่งนะคะ นี่ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แบบนี้นะคะไม้หนึ่งประมาณ6ชิ้นนะคะ ติ๋มใส่นะคะนี่ค่ะ ติ๋มจะขออนุญาตทำให้จนหมดกันนะคะ นี่ค่ะ ติ๋มทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามติ๋มไปทอดเลยค่ะ มันจะทำไม่เท่ากันมากนะคะ <laughs> นี่ค่ะ น้ำมันร้อนในที่นะคะ ติ๋มตั้งน้ำมันร้อนนะคะ ติ๋มจะใส่มันลงไปเลยค่ะ ติ๋มทอดไฟแรงนะคะ สีสวยงามเลยค่ะ สวยมากเลยสีมัน เหลืองแล้วนะคะ จะกรอบนะคะ สีสวยมาก ตักขึ้นแล้วนะคะ สีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันกรอบแล้วนะคะ ติ๋มจะตักขึ้นแล้วนะคะ มีหลุดมั่งนะคะ ต่อไปเราก็มาทำน้ำเชื่อมค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ อันนี้ติ๋มจะทำตัวน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ไปครึ่งขวางพอนะคะ ติ๋มไม่ได้ใส่หมดนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่ขาวได้ใส่แดงได้นะคะ ตามใจชอบเลย อันนี้ติ๋มใส่ 9 ช้อนโต๊ะนะคะ ไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ติ๋มจะเคี่ยวเรื่อยๆจนให้มันมีความเหนียวนะคะ ติ๋มไม่ได้จับเวลานะว่ากี่นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ มันเริ่มเหนียวนะ ที่ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะเริ่มเอามันลงมาเคลือบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดแก๊สเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ติ๋มจะพักให้มันเย็นตัวลงแล้วมาชิมกันดูว่ากรอบไหมนะคะ มันจะมีความเหนียวนิดนะคะพอดีเต็มใส่น้ำตาลเยอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพักให้มันเย็นตัวลงแล้วมาดูกันอีกทีนะคะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ อันนี้น้ำเชื่อมมันยังไม่เย็นตัวลงนะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ มันจะกรอบไหม ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเชื่อมกับน้ำกะทิเรายังไม่แห้งดีเลยนะคะ กรอบนะคะ อร่อยเลย กรอบดีค่ะ ขนาดมันยังไม่เย็นตัวลงนะ น้ำเชื่อมยังมีความเหนียวยังกรอบอยู่ค่ะ อร่อยอ่ะ มันจะไม่มีเกี่ยวน้ำตาลนะคะ หอมกะทิดี ลองไปทำกินดูนะคะ อร่อยเลย ฟังเสียงมันนะคะ กรอบอร่อยมากเลยค่ะ มันหอมกะทินะคะ น้ำเชื่อมยังเหนียวๆอยู่ มันยังไม่เย็นตัวลงนะคะ ถ้ามันเย็นตัวลงแล้วมันก็จะแห้งเองนะคะ มันเหนียวนะ อร่อยเลยค่ะ หอมกะทิ นี่ติ๋มบอยนะคะ ไปทำกินดูนะคะ